บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะ น้องพิมพ์พิมพารัตน์ค่ะ
ครับผมโสพลเพชรสว่างครับ
ค่ะวันนี้ขออนุญาตสองคนนะคะอาจารย์ <laughs> นะคะ ท่านทนายแล้วก็ติดภารกิจกันไป
เมื่อ เมื่อเช้ามีพันตำรวจเอกบรรจง
นะคะ
เชิญไป
เห็นบอกว่ามี
คุณแม่เสียที่วัดลาดพร้าว
ค่ะ
อันนี้ต้องขออภัยด้วยพอดีอาจจะมียุ่งๆอยู่
ค่ะ
แต่มีจังหวะก็จะไป
นะคะ
นะครับ
ค่ะ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับท่านด้วยค่ะ
ครับ มีคำถามอย่างนี้เมื่อวานพูดถึงเรื่องโฉนดโฉนดที่ดินยังมีหลงเหลืออยู่ เขามีสคหนึ่งแล้วไปขอออกโฉนด เจ้าพนักงานที่ดิน ไม่ออกให้บอกให้ต้องไปฟ้องศาล
ค่ะ
เขาก็เลยสงสัยมาถามก็อยากจะเรียนอย่างนี้ ตามหลักแล้วเรามีสคหนึ่งสามารถที่จะออกโฉนดได้
ค่ะอาจารย์
แต่มันออกกันมามากมันนานตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ด
ค่ะ
นะครับปรากฏว่ามีสคหนึ่งลอยสคหนึ่งบิน หมายความว่าคนมีเงินนี่ ก็เอาสคเนี่ยทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกจดป่าก็ไปครอบป่าสงวนก็มีออกโฉนด ต่อมารัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์หลังจากที่ ยึดอำนาจปฏิวัติรัฐบาลท่านทักษิณไปแล้วนี่ พลเอกสุรยุทธ์เป็นนายกก็เลยมีออกกฎหมาย ถ้าสคหนึ่งยังมีหลงเหลืออยู่ การที่จะไปออกโฉนดที่ดินได้ต้องยื่น คำร้องต่อศาล ขอให้ศาลสั่งอนุญาต หมายความว่าเราต้องไปกราบเรียนศาลว่าเรามีสคหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้ ทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกจดใครทำไมออก ทำไมถึงไม่ไปออกโฉนดตั้งนานแล้วมันเพราะอะไร
ค่ะ
ถ้าศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นนสเป็นสคหนึ่งจริง มีเหตุผลอย่างนี้ศาลก็อนุญาตให้นำสคหนึ่งไปออกโฉนดได้อย่างนี้เราก็สามารถที่จะนำคำสั่งศาลไปพบกับพนักงานที่ดินออกโฉนดได้นะครับ
ค่ะ ก็คือจำเป็นจะต้องมีคำสั่งของศาลก่อน
ครับเพราะกฎหมายออกมาอย่างนั้น
นะคะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วมันมีคำถามค่ะอาจารย์ไหนๆต่อเนื่องเรื่องที่ดินนิดนึง
อันนี้ นะ
ถ้าเป็นโฉนดที่ดินที่ครอบครองกันมาตั้งแต่สมัย รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะคะจนมารุ่นปัจจุบันเนี่ยคุณป้าท่านโทรเข้ามาถามก็ห้าสิบกว่าแล้วท่านท่านบอกว่าท่านก็ทำกินมานานนะครอบครองมานานคือต่อเนื่องมาปรากฏว่าจริงๆคือที่มันมีโฉนดแต่ถามว่าแกก็ทำกินมา
นะ
สามสี่สิบ ปีแล้วเนี่ยแกสามารถจะใช้กฎหมายในเรื่องของการครอบครองปรปักษ์เนี่ยเป็นเจ้าของที่ได้ไหม
คือ คือคือที่ดินโดยหลักอย่างนี้ท่านนะ
ค่ะ
ที่ดินมีโฉนดก็ดีมีนสสามก็ดีนี่ คือกฎหมายเขาก็ห้ามในการที่บางคนมีพวกมีเงินมากครอบครองที่ไม่ทำประโยชน์ทิ้งร้างไปเนี่ย นะครับถ้าคนเขาไปยึดถือครอบครองอย่างถ้าเป็นนสสามนะ ไปยึดถือครอบครองของฉันของฉันของฉันนี่
ค่ะ
โดยเจตนาเป็นเจ้าของนี่ เรารู้อยู่แล้วนี่ถ้าไม่ฟ้องภายในหนึ่งปีเนี่ยอายุความขาดนะ
อืม
กรณีกรณีโฉนดนี่ถือถ้าครอบครองปรปักษ์ต้องสิบปี
ค่ะ
แต่ครอบครองในฐานะว่าเราเป็นเจ้าของของฉันฉันเสียภาษีของฉันนี่เป็นของฉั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 นโดยสงบเปิดเผย
ค่ะ
ไอ้เจ้าของก็รู้แต่นิ่งไม่ไปดำเนินการเลยนี่
ค่ะ
นะครับเห็นเขาอยู่แล้วก็ปล่อยเขาเลยไปนี่ แต่เกินสิบปีเขาก็จะอ้างครอบครองปรปักษ์
คือถ้าเป็นในรุ่นอย่างที่บอกค่ะเป็นรุ่นปู่ย่ามาให้มาตา
อ่า ก็ ทีนี้
รุ่นเก่าจนมาถึงมันแต่ละเจเนอเรชันมัน ก็จะแบบรุ่นหลานรุ่นลูกเนี่ยเขาก็จะมาทวงคืนกัน
ก็ถ้ามีโฉนดถ้า ถ้าโฉนดอยู่ถ้าเราครอบครองยึดถือเป็นเจ้าของนี่
ค่ะ
ก็ก็ไปสู้กันศาลจะฟังอยู่ที่ศาลจะฟังเชื่อทางไหน
ค่ะ
ถ้าเชื่อเขาเจตนาเป็นเจ้าของยึดถือครอบครองโดยฝ่ายเจ้าของนี่ก็รู้อยู่แล้วอยู่เฉยไม่ได้ดำเนินการภายในสิบปีก็เขาได้ครอบครองปรปักษ์
ค่ะ ก็สามารถจะยื่นค่ะ
แต่ แต่ถ้า ขออาศัยเขา
ค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายขออาศัยเขามาลูกหลานก็มันก็สืบเนื่องต่อมาอย่างนี้ถ้าอาศัยเขาถ้าเช่าเขา
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์อ้างครอบครองปรปักษ์
อ๋อไม่สามารถจะอ้างได้เลยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกเรากันไว้ว่าระหว่างฝ่ายเจ้าของที่เนี่ยถ้าจะให้อาศัยลูกหลานพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ทำมันถือเอาไว้
ค่ะ
ข้าพเจ้านายโสพลสว่างขออาศัยที่ดินของน้องพิมพ์
ค่ะ
โฉนดที่เท่านี้จำนวนเนื้อที่เท่าไหร่ว่าไปจะอาศัยอยู่กี่ปีหรือตลอดชีวิตของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
น้องพิมพ์ก็ว่าไป
ค่ะ
ถ้าให้ดีไปจดทะเบียนสำนักงานที่ดิน ถ้าไม่ไปจดก็ทำบันทึกกันเองเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะ
ถ้าเช่าก็เก็บเอาไว้
ค่ะ
เมื่อวานมีอยู่รายหนึ่งที่โทรมาก็คือว่า หนึ่ง อันนี้เขาเขาครอบครองมาแล้ว ที่มีโฉนด
ค่ะ
เขาก็ปลูกมันสำปะหลังอยู่
ค่ะ
ไอ้เจ้าของมาไถเลยไถมันเลยอันนี้ ผมว่าก็เป็นเรื่องของเขาครอบครองอยู่ถ้าไปไถก็ทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
นะครับทีนี้ปัญหาว่าเขาปลูกมาตั้งกี่ปีถ้าเกินกว่าสิบปีเป็นเจ้าของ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 อย่างนี้นี่ ตรงนี้จะคือข้ออ้างในการครอบครองปรปักษ์
ค่ะ
แต่เรียนว่าศาลต้องพิจารณาโดยรอบคอบว่าเจตนาเป็นเจ้าของเป็นของตัวเองโดยเปิดเผยโดยสงบ ถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่ออย่างนี้ มีพยานหลักฐานน่าเชื่อศาลก็จะให้ครอบครองปรปักษ์ได้
ค่ะ
แต่ศาลถ้าเกิดมีเขาบอกให้มาขออาศัยทำหรือเพิ่งมาทำยังไม่ถึงสิบปี เพิ่งห้าปีหกปีอย่างนี้
ค่ะ
ก็อยู่ที่ประเด็นที่จะสู้กันซึ่งทนายก็ต้องไปเป็นผู้นำหาหลักฐานต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
อยากจะเรียนให้ทราบ
บางทีทางชาวบ้านไม่รู้นะคะครอบครองกันมาก็ครอบครองมาเรื่อยๆเนี่ยแหละแต่ว่าบางทีมันทับที่กันบ้างล้ำเข้าไปในที่เขาบ้างเขาล้ำที่เราบ้าง
นะไม่รู้ ครับ เพราะ กฎหมายต้องสอนให้ต่อสู้
ค่ะ ค่ะ
ให้กล้าเรียกร้องสิทธิ์กฎหมายถ้าเขาบุกเข้ามาเราเฉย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 
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงเขายอมรับ นะครับเราจะไปอ้างทีหลังมานี่ก็ไม่ได้เพราะงั้นเวลาซื้อที่ดินนี่แหละผมเรียนท่านว่าหนึ่งทำแนวรั้วไว้ มีเงินทำเป็นคอนกรีตไม่มีก็ทำเป็นรั้วไอ้
กั้นไว้เลย ค่ะ รั้วหนามไปก่อน
รั้วลวดหนาม
ค่ะ
นะฮะไม่มีลวดหนามก็ปักเสายาวๆห่างๆเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็ปลูกยูคาซะ
อื
ทีๆเอาไว้พอยูคามันโตขึ้นก็เอาลวดหนามมาขึงไอ้งี้
ม ก็คือใกล้ ค่ะ
ในบ้านในที่ดินของเราอยู่แล้วก็ขุดสระ
ค่ะ
นี่แสดงเราเป็นเจ้าของเราขุดสระเราสร้างกระท่อม
แสดงเจตนาไว้ก่อน
เจตนาอย่างนี้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ศาลเห็นปลูกมะพร้าวมะพร้าวมะม่วงนี่ยึดถือไว้เป็นเจ้าของ
ค่ะ
ถ้าเป็นโฉนดเกินกว่าสิบปี คุณจะมาอ้างบอกเอ้ยนี่ของผม
ค่ะได้มาก
ผมครอบครองมานี่นี่ก็เป็นเรื่องต้อง
คือบางคนบอกว่าแหมก็ครอบครองมานานรู้แหละไม่ใช่ที่ของเราแต่ก็เข้าไปใช้สิทธิ์ในการครอบครองแล้วก็เจ้าของเดิมเขาก็ไม่มาไล่เพราะว่าอาจจะยังไม่ถึง
ต้อง
อาจจะยังไม่ถึงรุ่นเจ้าของรุ่นลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือคือสรุปแล้วกฎหมายก็ต้องให้เราต่อสู้เรียกร้องป้องกันสิทธิ์แต่ถ้าเรานิ่งเฉยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะนั่นคือผมโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ถ้าดูอยู่ก็ แดงนปชลำไปมาศเนี่ย มีเบอร์โทรให้ไว้โทรไปเขาบอก โทรศัพท์นี่ใช้ไม่ได้
ติดต่อ อ๋อไม่สามารถติดต่อได้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่าคะอาจารย์
ถ้าให้ผม จะนัดมามาให้ผมให้ความรู้ทางกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ผมว่างวันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ค่ะ
เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น.ขออนุญาตนัดเลย และผมจะเชิญพวกตัวแทนระดับตำบลของอำเภอนางรองมาด้วย จะมาถามความเห็นเราจะให้ความรู้อย่างนี้ดีไหมไปตำบลท่านไม่ต้องมาผมก็ไปให้ความรู้ที่นั่น แล้วก็เอาหนังสือไปให้หนังสือกฎหมายปรุงแพ่งพาณิชย์
ก็ ค่ะ
แล้วก็จะคุยเรื่องกฎหมายอาญา อย่างวันนี้นี่ ในเรื่องของกฎหมายอาญานี่ที่ เห็นไหมเรื่องของบุกรุกป่าเขาสอยดาว
ค่ะ
ที่พวกพี่น้องเสื้อแดงรปชไปประท้วงที่สนามกอล์ฟเขาสอยดาว นะฮะเมื่อหลายปีมาแล้วนี่
ค่ะอาจารย์
คนนี้มีข่าววันนี้มติชนลงนี่ อธิบดีกรมอุทยาน สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนี่ นะครับนายมโนพัฒน์ หัวเมืองแก้วนี่นี่ ซึ่งอัยการมีความเห็นสั่งอัยการสูงสุดสั่งฟ้องมีการโต้แย้งอัยการสูงสุดสั่งฟ้องทีนี้มันกลัวไม่ทันเขาฟ้องเอง
อ๋อยื่นฟ้องเอง
ฟ้องทางแพ่งเรียกค่าเสียหายสี่สิบล้าน
ค่ะ
แล้วก็ฟ้องคดีอาญาด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รักษารักษาสิทธิ์ซึ่งอันนี้ถ้าเราจะนึกถึงว่าท่าน วิเชษฐ์เกษมทองศรี มาเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยดูแลเรื่องนี้อยู่ทั้งประกาศชัดเจน
ค่ะ
คราวนี้อาจจะเป็นผลหนึ่งของรัฐมนตรีที่กำหนดนโยบายว่าต้องดูคุยเรื่องเก่ามาก็ฟ้องอย่าให้ขาดอายุความ
ค่ะ
บางคนท่านผู้ชมมีเงินมีทองเนี่ยเรื่องดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาอายุความขาด
ยืดเยื้อ หมดอายุความพอดี
อ่าไอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เจ้าหน้าที่จะต้องรับผิดชอบนะฮะเพราะงั้นเรามีอะไรขึ้นมาต้องถาม
ค่ะ
แล้วเราต้องตาม อย่างวันไปวันที่ยี่สิบเนี่ยผมจะหาวิธีร่างหนังสือให้ด้วยสอนการร่างหนังสือซึ่งมันไม่ยาก
ก็คือยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอาจารย์จะอยู่ที่นางรอง
อยู่ดูแลยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
นะคะ สองอ๋อยาวเลยนะคะอยู่ยาวเลยนะคะ
วันเข้าพรรษาทำบุญหน่อย
ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยค่ะ
นะครับ
ค่ะใครที่ต้องการจะไปพบนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะได้แต่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะคะไปรอพบได้นะคะ
ยี่ ยี่ยี่สิบสามก็กลับเข้ากรุงเทพแล้ว
ของ <laughs> ค่ะอาจารย์มาดูข่าวนี้ข่าวหนึ่งค่ะอาจารย์มาอยากถามในแง่ของกฎหมายนะ
ครับ
เป็นข่าวคุณแม่แจ้งจับลูกอะค่ะเนื่องจากว่าเป็นทาสทินเนอร์
อืม
ปรากฏว่าไปค้นประวัติพบว่าไปฆ่าคุณพ่อเมื่อสิบปีที่แล้วติดคุกมาแล้ว
อืม
นะปัจจุบันเนี่ยอยู่กับแม่ นะคะอยู่กับแม่แม่ก็มีความกังวลเพราะว่าลูกนี่แก้ผ้าเสพยาเรียกว่าดมทินเนอร์อะค่ะพูดจากันไม่รู้เรื่องเลยสุดท้ายทนไม่ไหวอะต้องไปแจ้งความตำรวจมาจับลูกตัวเอง
ครับ ครับ มันก็ก็
จะลงมองว่าวิธีการ
มันก็ก็ถูกต้องอ่ะ
ค่ะ
คือผมเรียนนิดหนึ่งว่าไอ้ทินเนอร์เนี่ยผมเคยศึกษาตอนเป็นสสอยู่เป็น รองประธานกรรมาธิการปกครองเนี่ย
ค่ะ
เอาตำรวจเอาหมอมาชี้แจงทินเนอร์เนี่ยอันตรายมากนะ
ค่ะอาจารย์
ถ้าหากว่าเด็กดมกาวเนี่ยดมกาวดมทินเนอร์ติดต่อกันสองปีนะ
อืม ค่ะ
เยื่อสมองมันจะพัง น้องพิมพ์ก็
ทำลายระบบเยื่อสมองเลยค่ะอาจารย์
ทำลายเลย
ค่ะ
เวลากินข้าวกับมือสั่นๆอย่างเงี้ยสั่นๆสั่นๆเนี่ย
อืม
เพราะงั้น ขณะนี้มันอาจจะถึงสองปีหรือยังไม่รู้เนี่ยว่าแล้วจิต
คือเขาบอกว่าติดมาสามเดือนแต่พอไปค้นประวัติเนี่ยก็ติดคุกมาเป็นสิบปีแล้วนะคะเคยผ่านการติดคุกมาแล้วเพราะว่าฆ่าคุณพ่อตัวเองก็ติดเนี่ยแหละดมทินเนอร์เพราะว่าทำงาน
อืม ทีนี้คืนไปเดี๋ยวก็จะไปฆ่าแม่อีก
ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็กลัวอย่างนั้นค่ะ
ก็แจ้งจับก็ถูกแล้วก็ก็ก็ถูกแล้วก็ดำเนินคดีกันไป
คิดว่า ค่ะ
ที่ที่น่าห่วงมากก็คือว่าขณะนี้เนี่ย พวกยาบ้ามันระบาดไปมากมันกำไรเยอะ
ค่ะ
แล้วบางคนน่าสงสารนะท่านต้องระวังลูกหลานนะลูกสาวท่านเนี่ย บางครั้งไอ้พวกนี้ไม่มีเพื่อนเสร็จมันให้ให้ฟรีก่อน พอฟรีพอติดเสร็จแล้วก็บังคับให้ซื้อ ให้ซื้อแต่เป็นผู้หญิงไม่มีเงินซื้อมันก็บังคับให้ขายตัว
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องยาบ้าต้องช่วยกันมีเบาะแสก็บอกมาที่นี่ได้เราจะเป็นสื่อกลางให้นะครับ
ค่ะ คือนอกจากยาบ้าสารเสพติดต่างๆที่พบเจอนะคะอย่างน้อยเนี่ยแจ้งข่าวมาที่เราก่อนนะคะบางครั้งเนี่ยการพาไปรักษาไปบำบัดก่อนเนี่ยจะดีกว่าอย่างที่อาจารย์เคยเตือนเสมอนะคะเพราะว่าจะไม่มีประวัติติดกันไป
อืม ครับ อ่า ครับ อ่า
นะคะอย่างเจ้านี้ก็เรียกว่าประวัติเดิมมีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ยังเป็นอีกเนี่ยจับไปลักษณะแบบนี้คงจะติดคุกยาวหน่อยดีไหมคะอาจารย์
เมื่อวานมีพอเราคุยเรื่องการเมืองหน่อยเขามีคนโทรมาคุย
ค่ะ
ว่ามันจะร้อนแรงอย่างนู้นอย่างนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์ไปกระทั่งพระบอกสิงหานี่จะร้อนแหละ
ค่ะ
ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ อันหนึ่งอันดับแรกต้องน่าคิดก่อน ประเทศพม่าเขาปกครองโดยทหารองซานซูจีชนะเลือกตั้งก็ไม่ได้เป็นนายกทหารขัง
ค่ะ
ทหารบริหารเอง เดี๋ยวนี้เขาปล่อยแล้ว
ที่กักตัว
เขามีการเลือกประธานาธิบดีเนี่ย ในพลเอกเต็งสวยเนี่ยเป็นประธานาธิบดีของพม่าเขาประกาศไปที่อังกฤษเขาต่อไปนี้เขาจะสิ้นเดือนนี้เขาจะปล่อยหมดแล้วนักโทษการเมืองจะมีความเห็นขัดแย้งกันที่ทหารจับเอาไว้ไปขังคุกจะ ออก มีคำสั่งปลดหมดประธานาธิบดีเขาคือประมุข เขาสามารถที่จะสั่ง อภัยโทษสั่ง ปล่อยได้ เหมือนกับในหลวงของเราจะมีการมีราชพิธีสำคัญก็มีท่านพระราชทานอภัยโทษ
ค่ะ
หรือรัฐบาลเสนอไป นิรโทษกรรมพระองค์ท่านกับลงพระมหาวิทยาลัยก็ถือว่า
ลด
เรียบร้อยก็ปล่อยกันได้ของเขาจะปล่อยแล้วของเรายัง
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ทะเลาะกันอยู่
ของเรายังไม่จบ
นี่มีข่าวมานี้ของคุณวรชัยเหมะเนี่ยสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยก็เสนอไปแล้วอยู่ในอันดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพิจารณาไปอาจจะพิจารณาก่อนหลังก็แล้วแต่ ส่วนขณะเดียวกันก็มีใน เป็นญาตินะครับของคนตายเนี่ยพวกวีรชนต่างๆขึ้นมานี่ คือนาง พเยา ฮัก อักฮาดแม่ของน้องเกดกับญาติเสนอกฎหมายไปนิรโทษกรรมเหมือนกันแต่ลักษณะไม่ยกเว้นโทษ
ค่ะ
ทหารตำรวจใครมีความผิดก็เอาหมดอภิสิทธิ์ใครใครก็เอาหมดไม่ใครมีส่วนทำผิดเอาหมด
ก็คือเรียกว่าเท่าเทียมกัน
นะครับ นะ
นะคะ
ทีนี้ของวรชัยเหมะเนี่ยเขาต้องการว่าให้ปล่อยพวกข้างล่าง ไอ้แกนนี่ก็ว่ากันไปใครทำผิดก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันผมผมเรียนว่าขณะนี้นี่
อาจารย์มองยังไงคะ
ทางรัฐบาลเองก็จะเอาเรื่อง งบประมาณเข้าก่อน จริงอยู่ท่านผู้ชมอาจจะสับสนเอ๊ะก็เมื่อของร่างพรบโทษกรรมของคุณวรชัยเหมะนี่ เขาอยู่อันดับหนึ่งแล้วนี่ต้องพิจารณาก่อนใช่ไหม กราบเรียนท่านวิธีการเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อมีอันดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าสภาถ้าสภาสภาเป็นใหญ่ ถ้าสภาเห็นว่ามีกฎหมายอื่นที่สำคัญกว่าเสนอยติต่อท่านประธานสภาท่านประธานที่เคารพ ผมเห็นว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้มันจะมีประโยชน์มากกว่าอย่างนั้นอย่างนั้น อีกคนหนึ่งบอกไม่เห็นด้วยขอให้เดินตามระเบียบวาระหนึ่งสองสาม สมมติเอาอันดับห้าขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ประธานสภาก็ต้องถามที่ประชุมว่าจะเอาอันดับห้าขึ้นมาก่อนหรือจะเอาเอาตามหนึ่งสองสามที่ระเบียบอยู่ขณะนี้
เป็นมติในนั้นได้อีก
อ่ามติถ้าที่ประชุมบอกว่า
ค่ะ
นับดูแล้วอันดับห้าขึ้นมามีเสียงข้างมาก
มาก่อน ค่ะ
ก็ต้องเอาอันดับห้าขึ้นมาพิจารณาก่อน นี่เป็นเป็นขั้นตอนของการดำเนินการในสภา บางคนบอกเอ๊ะทำไมอันดับหนึ่งแล้วจะเอาหนึ่งก่อน
ทำไมเอาข้อ ค่ะ
ไม่ใช่นะครับเพราะงั้นอยู่ที่สภาเขา
ค่ะ
ที่ยังอยากจะเรียนว่าปัญหามันก็จะมันก็จะวุ่นวายกันสับสน นะครับ
ให้อาจารย์ชี้แจงนิดหนึ่งแล้วแหละว่าค่ะ
ขณะเดียว ขณะเดียวกันก็กราบเรียนท่านว่า เราก็ต้องติดตามดูสถานการณ์ก็ฟังหูไว้หู นะครับในสภานี่เขาจะว่ายังไงแล้วก็ดูฝ่ายค้านรัฐบาลซึ่ง เมื่อวานนี้เนี่ยอย่างที่เคยเรียนกันแล้วว่าเอออ่านดูหนังสือนี่ พิมพ์นี่เขาวิเคราะห์ดีเหมือนกันมติชน
ค่ะ ค่ะ
คือฝ่ายค้านค้านตลอด เขาย้อนหลังไปแต่สมัยหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกเงินผัน สองพันห้าร้อย
ค่ะ
ล้านบาทให้ประชาชนไปขุดดินนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีสะพานคึกฤทธิ์ถนนคึกฤทธิ์สระคึกฤทธิ์เพื่อแก้ไขปัญหาประชาชนมีเงิน พอมีเงินเสร็จก็จะเอาไปใช้จ่ายในการที่ ซื้อของต่างๆรัฐบาลก็เก็บภาษีได้ก็เอามาบริหารประเทศใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศนั่นสมัยหม่อมคึกฤทธิ์ปีหนึ่งเก้า สองห้าหนึ่งเก้า ในสมัยนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นล้านนี่กู้ก็จะต้องการที่แก้ปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ
ถ้าท่านไม่โดนเองไม่รู้หรอกผมไปผมก็โดนเองที่บ้านบุรีรัมย์เคยผมบอกตายแล้วเราอยู่กรุงเทพลูกสาวอยู่นู่นสองคน น้ำขึ้นมาแล้วมันไฟอ่ะ
ค่ะฟืนไฟอีก
เออต้องสั่งลูกนะมันดับไฟให้หมดเลยยังไงอย่าไปยุ่งอย่าไปลงหาเทียนหาอะไรอยู่ข้างบนนะลูก
ค่ะ ค่ะ
ไปดูที่เห็นไหมที่จังหวัดแพร่จังหวัดแถวสุโขทัยโอ้โหท่วม
ค่ะอาจารย์ สึกช่วงนี้ก็เริ่มท่วมแล้วนะคะเห็นหน้าหนังสือพิมพ์เริ่มมาแล้วค่ะ
อ่า อันนี้ไปท่วมทางใต้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ต้องใช้งบประมาณไป
เออ ค่ะ
ขณะเดียวกันทาง รัฐบาลจะทำอย่างนี้ฝ่ายค้านก็ไปยื่นคำร้องศาลปกครองบอกเอาให้ถามชาวบ้านก่อนก็เป็นการดึงเอาไว้
ค่ะ
อย่างกฎหมายสองล้านสองล้านล้านบาทเพื่อที่จะไปสร้างถนนรถไฟ ที่ยังไม่เคยมีเข้าไป ไอ้สองเลนก็ไอ้สองรางเดียวก็ทำเป็นรางคู่ ถนนก็ทำเป็นสี่เลนซะเพื่อความสะดวก ถ้าเรือต่างๆชชุมพงชุมพรสตงสตูลก็ทำซะ
ค่ะ
ถ้ารองงบประมาณอย่างทุกวันนี้นี่ก็ไม่ได้
จะได้ไหมจะได้ทำไหม
ไม่รู้เมื่อไหร่ นะครับอันนี้ก็
<laughs> นะคะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่เราก็เออเอา
ก็ ว่ากันค่ะอาจารย์อ่ะ
อยู่ที่ประชาชน
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนละกันค่ะช่วงหน้าเราจะเริ่มเปิดสายหน้าไมค์นะคะมาพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมายการเมืองเป็นเรื่องของประชาชนค่ะพักกันสักครู่ค่ะ